ดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
บังทันเดย์อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งมันมีโชว์โชว์หนึ่งที่น้องๆอ่ะ request กันมา
มีการคอมเมนต์มาบอกแล้วว่าคุณพี่ต้องไปดูวันนี้ด้วยนะ มัน work มาก มันดีมาก
จาก งาน iHeartRadio Festival 2020 ซึ่งจริงๆ แล้วในงานอะเพิร์ฟยาวมากทุกคนประมาณ 16-20 นาทีอะไรสักอย่าง something ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน แต่เราอะเลือกทำเพลงที่เรายังไม่เคยดูเพิร์ฟละกันเนาะเพราะว่าเพลงอื่นๆก็เคยดูเพิร์ฟกันไปหมดแล้ว
ใช่จะได้ให้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเพลงที่เราจะมาดูก็คือชื่อเพลงว่า
Make it right นะจ๊ะทุกคน ซึ่งยังไม่เคยทำเพิร์ฟจริงๆ แต่เราคิดว่าเพลงอ่ะค่อนข้างที่จะชื่อคุ้นเดี๋ยวลองฟังดูก่อนว่าเป็นเพลงเดียวกับที่เราคิดหรือเปล่านะ
ใช่
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย ไปจ้า
ปิ้ง
แค่หน้าปกก็ดีแล้วอะ
โอ้ย
โอ้โห
ทำนองคือคุ้นมากค่ะ
อุ้ย
อ๋อ เราเคยฟังแล้ว เซ็ตดีอ่ะ
โอ้ทำไม costume ดีกันมากเลยอ่ะ
เสียงดังอีกนิดนึงได้ปะคะ อ๋อ เราเคยฟังจริงด้วย
เราเคยฟังเหมือนกัน
ชอบเซต
JIN มีผ้าพันคอ
จริง
เฟนดิด้วยจ้า
แล้วกู
ชอบมากจ้า
ที่กูชอบอยู่ด้วยกัน
ชอบกางเกงมากเลยอ่ะ
ไหวเปล่าน็อต
Damage แบบ
อุ้ย costume ดีมาก
จริง costume ดีมาก
แบบว่าเดิน แบบ โอ้
เขาเสื้อกับอเนสิงกันปะ
ใช่ ใช่เดียว
ใช่ใช่จริงๆเป็นแบบเหมือนชุดเดียวกันเป็นชุดเซ็ต
มีความเหมือนแต่ไม่เหมือน
ดีมาก
เฮ้ยลุคนี้ดีจังเลยอ่ะ
เขาเป็น brand ambassador เข็มขัดกุชชี่แน่เลยอ่ะ
หลายลุคแล้วนะ
ไม่แต่เขาใส่กุชชี่กันหมดเลย
หมดเลย
อ๋อเออใช่ใช่
จริงมีผ้าพันคอเฟนดิ
ถ้าเห็นพี่โอมชอบใส่เข็มขัดกุชชี่
Oh my gosh
โอ้ยกล้องหมุนโอ้
ชอบความลงเทคนี้
โอ้มีเสน่ห์
ไม่ไหว ไม่ไหวจริง ถือเข้ากับสีชมพูมากเลย เสียงสูงอะไรได้ขนาดนั้น
แล้วร้องเหมือนแบบเฉยๆ
ใช่
Make it right. Alright. Alright.
ดีมาก
โอ้เสื้อดีมากเสื้อดีมาก
แล้วค่ะแม่ อันนี้คือร่าง SUGA
ๆอุ้ย มีการเปลี่ยนอะไรไอ้นี้ด้วยอ่ะ อุ้ย
โอ้โห stage ดีเวอร์
มันมีฝาแฝดงี้
ฮะ
โอ้
เกินไปอ่ะ อึ้งเลย
เชี่ย
โอ้ยแล้วชุดสีดีมากเลย
โอ้ชอบแพ้เวลาเขาใส่เสื้อแบบเชิ้ตสีขาวกันอะ
เฮ้ย ลาวมาก
คือแบบว่าเป็นชุดแล้วมีต่อแน่เลย
เพราะว่ามันมีทั้งหมด4เพลง อันนี้เป็นเพลงอยู่อันดับที่2นะ ถ้าเกิดเราข้อมูลไม่ผิด ใช่
มีคำถามอะ ทำไมผมมาได้ไงอะ
การตัดต่อ
ใช่น่าจะใช้การตัดต่อถูกต้องก็คืออัด stage แยกกัน
แต่
ว้าวซ่ามากเลยนะที่แบบว่าหมุนไปแล้วก็
มี
แล้วก็เป็นน้องอีกรอบนึง
ใช่
โอ้ my god
ตอนแรกนึกว่าจะมีแบบ guest หรือใครโผล่
ดีอะแม่
ดีมากชุดดีมากชุดดีมาก
ชุดคือดีมาก จริงบางทันอะเรื่องชุดอะเราไม่เคยแบบได้แบบ
ไม่เคย
เสียหวังอะไม่เคยได้เสีย
หวังเสียหวังเสียหวัง
ไม่ เสียหวัง
เสียหวังคืออะไร เกิดอะไรอะ
จะเสียใจเสียใจกับผิดหวังพร้อมกัน
เอามารวมกันเนอะ
ขอโทษ
ไม่ไหว
โอ้ยเขินเลย
รับบทเป็นไว้เหรอ
รับบทแบบอยากจะพูดให้มันแบบมีคำคม
อยากจะพูดให้มันมีคำคมแต่ออกมาเป็นภาษาใหม่เนอะใช่ไหมครู
ก็ไม่รู้
งงเหมือนกัน
ขอโทษที่มีปัญหาทางการสื่อสารค่ะ
ดีนะประทับใจอ่ะ
มันดี
แล้วตอนแรกคือคิดอยู่ว่ามันจะเป็นเพลงอะไรแต่สุดท้ายพอเปิดทุกคนร้องได้หมดเลยเห็นปะ
ใช่เราน่ารักมากคือไม่เคยดู perform อย่างที่อ้อมบอกไปจริงๆแล้วเรานึกไม่ออกด้วยว่า
จะ perform ยังไง
เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
เต้นน่ารักมาก
เข้ากับเพลงมากเลยเนาะมันเหมือนกับเป็นแบบมีจังหวะแล้วแบบมันก็
ได้เคลื่อนไหวนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยพอไม่เหนื่อยมากกรุบกรู
จริงไม่ได้เป็นเหมือนแบบต้องขึ้นมา ขนาด Boy with Love หรืออะไรอย่างงี้เป็นเพลงเหมือนเริ่มต้นของการไปปาร์ตี้ แล้วก็นั่งแบบอ่ะชนแก้วชนแก้ว
แบบได้ขยับกันนิดกันหน่อยอย่างเงี้ย
มันเหมาะกับการแบบเกี้ยวพาราสี
โอ้
อุ๊ยคำอะไร
คำคมอีกแล้วว่า
บ้าบอ
เขาใหม่แล้วว่าคำคม เขาเข้าใจความหมายเกี้ยวพาราสีหรือเปล่า
แล้วคำแก่มาก คำแบบน้องไม่รู้อะอะไรอะพี่
เกี่ยวอะไรเหรอ
เนอะ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยกับใคร
เหนื่อยกับเพื่อน มากลับมาที่
โอ๊ยแต่ละ
ดีไม่แบบเรารู้สึกว่ามัน feeling มันดีอ่ะเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบการดู performance อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่ามันเห็นแบบเสื้อผ้าหน้าผม choreograph เนอะหรือแบบเหมือนในหนึ่งเพลงอ่ะเขาสามารถที่จะเสนอออกมาได้หลายรูปแบบ
เซตดีแล้วเราไม่คิดว่ามันจะมี stage อยู่ตรงอีกฝั่ง
ฝั่งหนึ่ง
เซตอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เออเจ๋งมาก
เซตใช้พื้นที่คุ้มมาก
ตอนนี้คือหน้าปกคือมองหน้า <laughs> ไม่หยุดไม่ได้มองกล้องนะทุกคนมองเลยกล้องไป
มองน้องๆที่อยู่ตรงนั้น
ใช่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
ประทับ ใจ สมการรอคอยดีใจที่ได้ดู
จริง สมกับที่พี่ๆให้น้องๆในช่องบอกว่าพี่คะเพลงบางทันมีอีกเยอะมาก
ไปตามดู
ไปตามดูไปตามฟังนะ
ซึ่งเราก็ยังคงบอกว่า list เพลงบางทันไม่ต้องห่วงเราทำแน่นอนเพราะว่าคิวยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงเชียงใหม่ ไปโดยเส้นทางรถไฟนะ ไม่ใช่บินเครื่องด้วย
ยาวขนาดไหน
ใช่แบบยาวมาก
8 9 ชั่วโมง8 9 ชั่วโมง
ใช่ เพราะว่ารถเร็วแล้วอู้ยังไม่พอ เครื่องบินก็เร็วไปยังไม่พอรถไฟละกัน
รถไฟ
เป็นตู้นอนด้วย
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ซึ่งเราพยายามที่จะอย่างที่เคยบอกในหลาย ๆ คลิปเนาะว่าเราอยากจะพยายามจะทำเพลงใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยทำอย่างงานเนี้ยน่าจะต้องมีน้องๆมาเมนว่าพี่เขาจริงๆมันดีทุกโชว์เลยพี่น่าจะทำทั้งหมด จริง ๆ พอเนี่ยพี่อัดเสร็จพี่ก็นั่งดูกันแล้ว คือพี่ดูกันตลอดไม่เคยพลาดเลย แต่ด้วยความที่ ถ้าเราทำยาวเลยอ่ะพี่ไม่แน่ใจเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่าง ๆ ด้วยว่ามันจะสามารถไหมเพราะว่าคลิปบางทันโดนบล็อกหลังบ้านจริงๆเยอะมากทุกคน
เราก็เลยต้องแบบตัดต้อง
ที่ปล่อย on ไม่ได้ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะ
ใช่ก็เลยต้องอาจจะแบ่งย่อยๆเป็นซอยๆหน่อย
ถ้าทุกคนเห็นก็คือได้ on ถ้าไม่ก็คืออยู่หลังบ้านจ้ะ
ใช่ จริงๆก็
มันเก็บไปดูเอง
เก็บไว้ดู
อารมณ์แบบ
หลายอัน
อ่านไปจนแบบเฮ้ยเธอเราคลิปวันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอ๋อ
อ๋อเราไม่ได้บล็อก ใช่ มันมีหลาย ๆ หลาย ๆ เหตุผลที่ทำให้แบบบางอันมาแค่นี้ บางอันมาเท่านี้อะไรอย่างนี้นะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณที่รอดูทุกวันพุธมาโดยตลอดเลย
น่ารักกับพวกเราเสมอเลยแนะนำมาอีกได้เยอะๆเลย
เม้นมาเลย
เม้นเลยจ้า
เม้นมาเลยจ้าบางทีเราอาจจะแบบตามไม่ทันหลงแบบ performance ของอันไหนไปอ่ะแต่คงยืนยันว่าเราชอบดู
ใช่
performance มาก
และก็ถ้าอันไหนทำได้เราจะทำให้แต่บางอันถ้ามันติดเรื่องลิขสิทธิ์จริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้ทุกคนต้องเข้าใจเรานะ ไม่งั้นเดี๋ยวช่องเราจะปลิวนะ
แล้วทุกคนก็จะไม่ได้เจอเราอีกเลย ไม่ได้
จากคอนเทนต์ใดๆก็ตาม
ถูก
ใช่
คือเวลามันโดนบล็อกทุกคนก็คือลงไม่ได้
ใช่
โดนบล็อกก็คือโดนบล็อกนะทุกคน
ใช่บางทีก็คือมือตัดต่อเราก็คือเครียดแล้วหนึ่งว่าแบบทำยังไงวะ
บางอันมันไม่ได้จริง ๆ นะครับหวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ
ครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับ
แล้วยังมีอีก 3 ช่องทางให้ต่อกันนะครับว่าทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel ชื่อเดียวเลย
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย